สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคน วันนี้เรามาวิเคราะห์ทองคำ X A U S D รายชั่วโมง หรือกราฟ H หนึ่ง โดยเฉพาะแนวต้านสำคัญที่โซน สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ซึ่งอาจเป็นจุดกลับตัวที่น่าสนใจในการเข้า sell มาดูตรงนี้ครับ โซน สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ถึง สามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คือแนวต้านสำคัญที่ราคาเคยขึ้นมาทดสอบ แล้วถูกปฏิเสธลงมาอย่างชัดเจน ครั้งนี้เรากำลังรอจังหวะที่ราคากลับขึ้นไปทดสอบบริเวณนี้อีกครั้ง ถ้ามีสัญญาณกลับตัว เช่น Pin bar หรือ bearish engulfing บริเวณนี้ จะเป็นโอกาสเข้า sell ที่ดีมากครับ จุดเข้า sell ที่แนะนำคือบริเวณ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ถึง สามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นจุดที่ราคามักโดนแรงขายกลับลงมาในรอบก่อน ส่วน stop loss เราจะวางไว้ที่ประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง เพื่อป้องกันกรณีที่ราคาทะลุแนวต้านไปต่อ เกิด breakout จริง และจุด Take Profit หรือเป้าหมายของเราคือบริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นแนวรับของโซนเส้นแนวโน้มขาขึ้น หรือก็คือ low เดิมในรอบสวิงล่าสุด แต่ถ้าราคาทะลุแนวต้าน สามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ไปได้อย่างมั่นคง เราควรยกเลิกแผน sell และรอราคากลับมาย่อตัวค่อย buy ตามเทรนด์แทน สรุปวันนี้คือ รอดูโซน สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ถึง สามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ว่าจะเกิดสัญญาณกลับตัวหรือไม่ ถ้ามีก็เป็นโอกาสเข้า sell พร้อม S L ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง และ T P ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ ครับ อย่าลืมใช้ Money Management และติดตามข่าวประกอบด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ